ครูจำได้ไหมที่เราเล่นปู
เลิกตามเลิกตามปีใหม่ครับคุณละ เลิกเลิกตามไว้
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อพี่น้องป้องปายสู้ขู่สู้คนครับผมมือนี้เฮากะเป็นครอบครัวครับ มากินข้าวครับ อากาศหนาวๆกินข้าวได้หลายคนครับ ผม ครับผม แซ่บๆครับ ผมกินข้าวได้หลายคนแซ่บๆครับ ปาดเนาะ ครับ แนวกินกับมีแต่แนวแซ่บๆครับได้ครับเช้านี่
ไม่รู้อ่ะฟังกัน
ครับผม
มีระบบ มันข้างล่าง
นี่ครับ อากาศหนาวๆนั่งผิงไฟครับ กินข้าวเตาเลยครับ
ไหวไหมคะระวังก้างนะยาวเอออุ้ยอ้อยขี้ตัวพระไทยจ้ะ
กับเขาวครับแซ่บๆอ่าเดี๋ยวไปเบิงครับเดี๋ยวไปเบิงว่ามีหยังกินครับผม
เลยผักไก่
นี่ครับผมแกงขี้เหล็กสนางงัวครับผม
เรื่องบอกอ้อยเจ้า
นี่ฟดบกบกเลยครับผม นี่ครับแก้วแมงดาครับ
เอ๊ะเขาพูดถามว่ากิน
นี่ครับ
ต้มเอียนครับผม
ขนมจีนอย่างเดียวเหรอทำปากเอ๊ะ
ต้มเอียน
นี่ครับ ทอดปลาครับ ผมมีแต่แนวแซ่บๆครับเศร้านี่
พิมพ์มาเราเสพอยู่นี่อีก
มีอุ้ยอ่ะ
ฝีมือคิมเสบหลายหลาย
ขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็กแซ่บบ่ครับ
สู้เรื่องนกลวนอมติ
เรียกไหนครับพ่อหนาแซ่บบ่ครับ พ่อหนาครับ
แซ่บแซ่บ มาเด้อ
สดน้ำมันฮ้อนๆเนาะเอ้ย
เสบหลาย
Nói đâu cần che coi mưaถ่ายจะได้ดูการ์ตูนเราเนี่ยนะ จังลงคลิปเออเออจอเออจอ
ไป ว้าย
เออได้ลองมือเลยปึ๊บปึ๊บแบบลองมือเลย
เมื่อย
เออเออ
ทำ ทำเต็มชั่วโมง
อ่ะครับผมบาทนี่ เช้านี่มาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับ กินข้าวได้หลายคน
ถ้าน้องเจ๊เลยเนื้อน้องดำปูนประมาณคิวบุญประมาณคิว บ้านซ้ำดีนะ
อ่อนมากเลยเฮ้ย
อันนี้โอนโอนบานกาโอนเดียวนี่ดับปันโอ้ยสุกี้เลยปัน
คนปั้นหมู